กูทำเยอะสะอายเพิ่น
อะไรเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเช้าวันจันทร์เนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเนาะพี่น้องเนาะก็เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเนาะก็มื้อนี้ตื่นเช้ามาก็มีแสงแดดออกมาอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่ดีแล้วก็มื้อที่ ได้รับโชคลาภกันตั้งแต่เช้าๆเนาะบ่ว่าท่านใดที่เข้ามาก็ขอให้ เฮงๆปังๆขอให้รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่รอบเช้าเนาะกับนิเคอิหุ้นเนาะมื้อนี้ก็เป็นหุ้นปกติเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ ฮานอยเมื่อวานนี้ก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ นานๆทีเนาะโดนๆทีจึงจะหลุดก็บ่เป็นหยังเนาะก็เข้ามาให้กำลังใจกันในเด้อเนาะ ก็มื้อนี้เราก็มาเริ่มต้นใหม่แล้วก็มาเอาโชคเอาลาภใหม่กันเด้อมื้อนี้เนาะ ก็เป็นหุ้น ปกติเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับน้องหวานใจนำเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อ ก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้รับโชครับลาภกันตั้งแต่เช้าๆกับนิเคอิหุ้นบ่ว่าสิเป็นหุ้น VIP หรือว่าหุ้นปกติเนาะก็สามารถ ไปพิจารณาได้ทุกทุกหุ้นเด้อบ่ว่าสิเป็น VIP หรือว่าปกติเนาะ ท่านใดที่มักในแนวทางของหวานใจ ไปพิจารณากันได้เนาะก็ บ่มีคำว่าผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะค่ะผิดหวังก็มีน้อยเนาะบ่ให้ผิดหวังหลาย <laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ดีเด้อเนาะเป็นมื้อที่ดีมื้อเฮงมื้อปังกันทุกๆท่านเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อ มื้อนี้หุ้น นิเคอิหุ้นเนาะหวานใจ ให้วิ่งลูด4เนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้4เด้อวันนี้เคอิหุ้นเนาะ ว่าสิเป็น VIP หรือว่าปกติก็สามารถพิจารณาได้กันเด้อ หวานใจให้วิ่งลูด4ก็มี40 41 42 45
วินัยสุก
46
ร่างเหรอ
47แล้วก็49เด้อ40 41 42 45 46 47 แล้วก็ 49 เนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 4 เนาะ ก็วิ่งรูด 4 ไปเลยเนาะ ท่านใดที่มีทุนน้อยนึงก็อยากให้วิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนเช้าๆ ก็เฮาก็ให้แต่หางเดียวเนาะ ไผที่มักในแนวทางของหวานใจก็ลองไปพิจารณากันได้เด้อเนาะ ก็เล่นได้ทั้งหุ้น VIP แล้วก็หุ้นปกติไปเลยเนาะ ก็อันนี้ก็มัดรวมเฮ็ดแบบว่ารวมออกมาให้พี่น้องแล้วเนาะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็เนาะ เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเด้อเนาะ ก็ขอขอบใจเด้อสำหรับทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามา
เด้อบ่
กดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์เนาะก็
มันระยะฟาดแต่ว่า
ขอให้ทุกทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นเช้านี้เด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ตั้งแต่รอบแรกเลยเด้อ แล้วก็ไปพ้อกับหวานใจอีกเนาะ กับรอบฮานอยกันเด้อ อย่าลืมเนาะ กดติดตามไว้เนาะ ก็ เข้ามาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ